พี่น้องเมื่อคืนนี้เอาขึ้นมานอนอยู่เฮือนบ่าวบอยข้าผัดไปค้ำจะล่างว่าผัดพระเอากระตูกเจอขาปิดจะ โอ้ยจะแม่นมาอีเจ้ดำเอ้ย สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาขึ้นมานำเฮ้ย
เบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้าเจดำเขามายังน้อแต่เช้าน้อ
อืม
พอดีเขามาเลยเฮากับมีแนวสิให้เพิ่นเลยเนาะ หอมแม่ลูกหอมแม่แม่หอมแม่โอ้ยผลผู้อายก็ได้เอ้าเอาสู้จัดการ
มาเขาบอกเขาคือบอกลงมือ
จัดการ
มาเฮา คอนับอัญญาอีนี่ก็ไปดำหน้า
อ้ายเอาฮดหนทางแล้วไปฮดใส่อันน่ะมา
เขาเอามาแต่ ปากซอก
เอออีเอิร์ดมาหายวานนี่
อ่า เดี๋ยวว่าสิให้เจดำก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาจังสิไปให้ แม่บ่าวบอยแล้วก็แม่บ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เจดำสิมาหยังเดี๋ยวรอลุ้นนำกันเดี๋ยวสิเอาให้เจดำเลยเนาะ อ่ะเฮ็ดคนละคลิปเอากันแล้วกัน ถ้าแม่กำลังสิซุปเฮ็ดบดเฮาขึ้นเมืองว่านในซื้อเฮ็ดบดมากับเขียดโมมาให้เฒ่าแม่แนวมักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อีช่วย
แม่จะคือบ่แส่ก่อนแม่
คือบ่แซ่จังซอยนี่
เอาไปแส่เลยดำ
ว่านบ่ได้
เอาไปแช่เลย
ว่าบ่แซ่ก็มาซอย
ลูกนั่นนี่ อันนี้ลูกมาอัน อันร้านเคย ลูกมาอันพวนแผ่นนางนี่อ่ะพี่น้องเอามาจากบ้านพูนอ่ะกูวิหน้าตาหนาลูกหลาแม่
ลุกมาตั้งแต่เช้ามาดังไฟข้างหม้อข้าวให้เขา
ช่างเด้ อาบน้ำให้มันเด้อดำเด้อ
อืม
ช่างเด้อ
ดังไฟข้างหม้อโอ
คนบัดคนหมักมาพี่น้อง้เอ้ยขออภัยหลายๆเนาะท่านที่เพิ่นบ่หมักมาหมักแมว
ยมันขึ้นล่าแล้วนะเอ้ย
มาก็บ่
หลวงพ่อมาใส่น้ำมันพี่น้องเอ้ยมาซื้อน้ำมันกำลังจะจีวรบินค่ะท่านผู้ชม หายบักบอยหัวจักมันก็สิหัวสะแตะแตะ
บ่มีศิลวัตขับรถให้เพิ่น
เฮ้ยมัน แม่น
เพิ่นบ่มีศิลวัตค่ะ
หลวงพี่จีวรบินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เนี่ยพอ
เจ้าแจกข้าวหาอันอ้าย หาลูกหาเต้าเขาเจ้ามื้อนี้อ้าวอันนี้อันนี้ของกูให้มึง อันนี้คือสิให้อ่าใบใบยังบ่ฮู้เบิ่งเอาโลดพี่น้องคือให้เจดำทุกเดือนหั่นแหละ แต่ถ้าอัน ถ้าพามกลับมาถ้าพามกลับมานะเฮาบ่ให้
มันเป็นยังเฮ้ยอันนี้ มันเป็นยังเฮ้ยอันนี้
เฮาบอกเจดำว่า <laughs> จักไปหยังเอาไปอันยกด้วยยกมา
ฮะ
เป็นแพร่เป็นแพร่
นี่ค่ะเฮ้ยเบบ่เห็นเงิน อ่าฮะ
บ่เฮ้ย
โอเค ไปใส่ถุงยางเองของพี่เด้อทางเยอรมันขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบคุณหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยให้ถือ หวยลอตเตอรี่เด้
สาธุสาธุ
อ
กล่องนะติดต่อมาก่อนแม่บ่าวพังลาวยังยังเป็นคนอยู่ ยังบ่ทันเพิ่นก็ยังดีๆนี่แหละเนาะ ว่าสิผากของไปให้เด้อมีห้องแม่บ่าวมีแม่บ่าวบอยและแม่เจสแดกและเจดำ
โอ้ยอย่าเฮ็ดกับน้องได้ลูก
ก็เฮาสิไปให้แม่น้องเทนนั่นแหละให้เพิ่นไปอีหยังให้แล้วแต่เพิ่นไปบังให้ไป อีหยังให้เนาะ <coughs> โอ้ยแม่นยังระบาดนี่บ่
อย่าเห็ดกับน้องนะลูก
ลูกกู
อย่าเห็ดกับน้องนะลูก
มันเป็นตาสั่งเลยพี่น้อง
โอ้ยลูกมาข้ามหมอเขาอัน
อือหื
อยู่เฮือนบาบอยข้ามหมอเขาแล้วก็ยำเข่าน้ำ
อ อืมอืมหึนเด้หึนเด้
ยำเข่าให้กิน
มึงสิขึ้นตอนได้นี่ เจดำสิมาเมียนเฮือนเมียนซ่านว่าซั่นหือแม่นยังนอระบาดนี่หือแม่นเมียนเฮือนเมียนซ่านหือ มันไม่มีข่าวดีแล้วบ่นี่หือ
ยังว่า
น้ำจุลินทรีย์เฮาเนี่ยก็ยังบ่เป็นจักเทื่อ นี่พี่น้องเฮาสิให้เบิ่งผักของเฮา ขอบถารถโจกบ่มาจักเทื่อเอามาหว่านใส่กระตาเมียนผู้ผักหอมบัวก็ได้ผู้สองกระถาง หอมเปาะอยู่ทางหน้าบ้านก็มีผักเอ่ออีตู่แล้วก็ผักกาดพี่น้องเลยก็
เออผู้
ผักชีใบเลื่อยพูดเดี๋ยวใช้ไปเบิ่งพี่น้อง
เบี้ยพระอีตูมึงน่ะมันบอกมีแต่เบี้ยมักเล่นนะ
เหรอคะท่านแม่ผู้ใดผู้พี่น้องสามสี่อ่างผมมีแต่ผักกิน
มีแต่เบี้ยมักเล่น
ไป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 ช่องช่อง ไม่หอมหอมหอม
ป้า มันแม่นเฮือนมันแม่นยังเฮ้ย
เจดำสิมาอ๋อลืมถือเกือบ ขึ้นทางเฮือน
เฮ้อ มันแม่นเฮือนทำไมแม่นยังเกาะอันนี้
อ้ายยามกูไปขอถือเกือบได้บ่ดำ <laughs> พี่น้อง ทำไมเป็นเช่นนี้
ก่อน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 หาอันอันนะ
กูไปขอถือเกิบได้ไหม
น้องเขากินว่าหันขึ้นไปหันหลินเขาเงินเนาะ
ป้าหอยตีน
บ่เล่นของให้น้อยก็บ่ปัดให้จักดีเนาะ
ดำหอยตีนล้านมึง มึงเบิ่งตีหอยตีนล้านมึงผู้ สามสี่คนไหนเอาขึ้นมาเล่น
อืม
เจดำสิมาเมียนเฮือนเฮ็ดหยังพี่น้องมีคนสิมาสู่ขอบ่หรือว่าสิเอาคนมาอยู่นำหรือไผพี่น้อง
จักฟังฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกันเด้อ ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องคลิปหน้าคลิปนี้สิบ่เว้า เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์พี่น้องอย่าด่าได้พี่น้อง ห้ามด่านะคะท่านผู้ชม ว่ามีใครเจดำจะมาเมียนเฮือนว่าซั่น
อัน แม่แม่น้องสนีป่าแห่งว่า เฮ้ย เต้น่ะสิติดต่ออันอ้ายบ่าวตายให้โตเด้อเฮ้ย
เบิ่งดูพี่น้อง
ห้วยติดต่อได้ได้
อ่ะ
เจ้ สายแดกว่า เอฟ ซี ว่าสิติดต่อให้อันนางสนีป่า
อ่ะ
บ่แล้วเฮ้ยเอื้อยเอาเอื้อยน้องเอาน้องมันบ่แม่นแนว
นั่นเด้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เต็งสิติดต่อให้โตเด้อเฮ้ยเด้อ
อืม
อือเฮ็ดหยังก็เป็นเบิดเลยเฮ้ย
แม่นอยู่เด้อ แม่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
อือ แม่น้องสนีป่าว่ะพี่น้อง
อันเฮาผัดก็บ่มีเรื่องมีราวก็เลยบ่ได้ไปใกล้เลยเนาะพี่น้องว่าสิไปอันหับเอาไอ้เรื่องไปสู่เอาไอ้เรื่องมาเล่นนำเจดำ ก็เลยนี่แหละพี่น้องเราก็จนเมื่อแหละ <laughs> แล้วก็เฮ็ดเฮือนนางสนีแล้วก็จนเมื่อเรียบร้อยแล้ว
เมื่อคืนนี่นอนกับนางสนีเนี่ยได้เฮ้ย
อืมเฮาก็ส่งลูกชายเฮาไปเมื่อคืนนี่พี่น้องเพราะว่าเฒ่าแม่เพิ่นออกไปหาหลานสาวเพิ่นอยู่บ้านน้องแตะเนาะเฮาก็นอนเฮือน
อืม นอนกับนางสนีแน่เมื่อคืนนี่นะ
พี่น้องเอ้ย นอนเฮือนให้นอนเฮือนในจักมื้อพี่น้องเอ้ยพอตั้งแต่ยังบ่ได้นอนเฮือนเลย <laughs> ช่องดูช่องมันเด้มันเด้นั่นใส่พ่อยมึงน่ะ
น่ะพ่อตัวดีลูกก็เอามือหน้า
โอ้สิขับมาเมียนเฮือนบ่มีฮอดพลอย
ให้ลูกชายล่ะเอาพ่อให้แม่เลยเด้อลูก
อ่าสามปีพอเฮือนที่หนึ่งจ้ะท่านผู้ชม
อืม
มันก็เลยเป็นสภาพนี้ค่ะ
ของเงินผมมีคนอยู่เนาะ
จนอยากอ่าจนอยากบอกว่าไปขอถือเกิบขึ้นเทิงเฮือนได้บ่
เพื่อนเพื่อนผมมีคนอยู่พี่น้องเอ้ยมันก็แน่นี่แหละ
เฮือนไม่มีคนอยู่มีแต่หมาอยู่ละลูก
สามปี
หมากะ หมากะทินหั่นติ
สามปีมากเท่าหนึ่ง
หมากะทินหั่นติขึ้นมาเล่นคู่มื้อกับมัน
อืม
กับหมู่เพิ่นหมู่กับหมู่เด็กน้อยซั่นดอก มึงกินข้าวแล้วเฮ้ย
โอ้ยไปตั้งกินแต่เลิกตั้งขึ้นมาหันกะเขาย่อผ้าขาวว่าหิมะหิมะ
อืม
โอ้ยไปตั้งกินแต่เลิกแต่ดื่นใช่ป่ะ
เจ๊ดำกะหั้นแหละนอนอยู่บ้านสีเขียวตลอดหั้นแหละเพราะว่าบ่มีผู้นอนเป็นหมู่แหละ พี่น้องเอ๋ย
นอนอยู่บ้านสีเขียวเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นห่วงก็ขอมกขอบใจหลายๆเฮาน่ะบ่นอนบ่อึดดอก
สังเกตเด้อพี่น้อง ขี้ตมอยู่น้องยังบ่ปาน
บ่จะขี่นกขี่พี่ใช้ก็เฮ้ยโพดโพ
มึงก็ลงไปเอาพ่อยกูไปตีมากวาด
โพดโพก่อนกวดอันนี้ก่อน
ยักษ์ใหญ่ก็พอยักษ์ใหญ่
ขั้นต่อไปมันก็สิถือขึ้นเพื่อนพุ่นเลย
หม่างเมื่อเซย <laughs> หม่างได้เด้อเนาะ
มากเลยได้มากลงกับเชียได้
อืม อันนี้คือห้อง ห้องเปิงเท่าแม่ ข้างในไม่มีอะไรแล้วค่ะโล่งโจ้งค่ะท่านผู้ชม
มากลงกับเชีย
ที่นอนไผซะเฮยอันนั้นน่ะ ที่นอนไผอยู่ในหลังเสื่อ
ที่นอนแม่น้องแคน
อืมโอ้ยลูกหลาแม่อีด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  บรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย บ้านเจ๊ดำ ในตำนาน เล่าขานกันมาว่า เจ๊ดำ จะได้ ผัวฉี่ <laughs> ยายจื่นเนี่ยเนาะ โอ้ถึกใจคัก
โอ้ยเชื่อมเรียกเชื่อมยังก็เป็นเด้อโอ้ยยังก็เป็น
ว้ายเห็นหยังก็เป็นเบิด แม่นได้พี่น้องเอ้ย
เต็งจะติดต่ออ้ายบ่ตายโตเด้อเด้อ
ในคลิปมึงก็บ่ได้เห็นจักเทื่อบ่เฮ้ย
อ๋อ
เออกูก็บ่ได้เปิดให้เบิ่งซะ <coughs>
ท่านสินี่ก็หากับเมื่อพี่น้อง
ช่องได้ โอ๊ยโอ๊ยอ่ะอ่ะลงไปย่างมึงดูลงไปหาแมงพู้นไป
มาเมื่อคืนนี่ว่าซั่น ท่านสินี่ว่าเฮาขับรถเฮาก็บ่มาผู้น้องว่า
อ้าวตกลงบ่อยากนั่งกันบ่อยากนั่งหลัง
บ่อยากนั่งหลังปกติน่ะเฮาน่ะเฮาเฮาบ่มาขับรถ
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว ห้องระบาดนี่ดำ ห้องระบาดนี่ ตายลูกตายมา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 
มีแต่ห้องนั่นนี่แหละคืนนี่จังหวะเขาไปค้างไว้ซะน่ะ
อ้อยอ้อยช่างดิชู
ค้างใส่แก๊สเปิดเอาอันแนวช่วยเขาน่ะปิดไว้
คันอุ้มผัดเช่า
ผู้เจ้าก็นอนเซยแล้วโอ้ยจะแม่นไม้อีเจดำเด
อืม้
ว่าซั่นว่าบ่อยว่ะ
ผัดอันบ่เอาแพรมัดหัวมาปัดขี้ฝุ่นขี้เพย ก็เขาหัวอ้าวไผเอาตังกูขึ้นมาซะพ่อกูหาตัง
หัวจะทำคน
โอ้สวนผักลุงเต็มเฮ้ย นั่นน่ะนะเฮ้ย
อืม
แล้วปลูกหนาเฮือนเลย
จะสบายคือกันนะนะเฮ้ย
อืม บรรยากาศดีดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยแต่ลงคลิปก็สิลงสวยๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดหยังแล้วอาบน้ำแล้วก็สิเอา ของออกไปให้บ้านสีเขียวแล้วก็สิไปบ้านบ่าวมีพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่บ่าวมีสิอยู่อยู่บ่เนาะ
เออเป็นสิไปบอกอีแต่เคยลืม เอออีแต่ออกไปเอาเขา
บอกว่า อ๋อ ข้าวสารเฮือนสีเขียวนะ
บ่าวบ่าวบอยเอานี้เบิดหลักมันเป็นน้ำมันมันเรือ
อืม เออ น้ำมันผองน้ำมันพืช
อืม เดี๋ยวมันคือเมื่อกูอยู่เองดอก
เออ เออเออเออ
อัน
มึงก็ย่างไปบอกมัน
<coughs> เฮ้ยกระเพกระเพอนะ เอาไปบ่ได้ว้ายน้องสาวล่ะเอาไปไหนแม่น้องเทนหากระซื้อมาเฮ้ยว่าคันเอาลงไปเอาลงไปเทียงเต็งเด้อเฮ้ยว่ะ
<laughs> ช่างได้ช่างได้ช่างได้
อ้าวมันแนวนั้นสิสนะบ่เห็นพากันเฮ็ดกินใช่นะ
อืม
ไผมากก็นอนไผมากก็นอน
อืม
เมื่อคืนนี้มาเพิ่มอีก บ่าวลุง
อืม
เช้าจอยนะโทรหาเขาทางบ้านเขาไปเอา
อืมเสียงเปิดทึมๆอยู่เบิดคืนสดแจ้ง
อย่าหลอกประตูเด้อเฮ้ยเจน่าเต็งมา
เออ แล้ว
โอ้ยบ่เห็นหนวดหนา
อืม กระเทยเขาปึกเอ้ย ไผอั่น นกฮ้องทางใดละดีชะนีฮ้องทางใดละม่วน
อืมบ่ได้กินแต่เฮิงเลยเฮ้ยเต็งหยา
บ่ได้ อืม บ่ได้ถือสาหัวมันดอก ตามกะเพ้อมันหั้นแหละ
อืม
<coughs> อืมฮ้องอิดๆอยู่มันยังกะลูก ขึ้นเลย
เฮิงเลยเต็งหยาเต็งเมื่อ
อืม นี่คือเฮือนบ่าวบอยนี่พี่น้อง อันนี้คือรถใหญ่เฮารถไถเฮารถใหญ่ใต้เขาหล่อพี่น้องเอ้ย ขับบ่ได้ มะพร้าวไผ่อันนี้พี่น้อง
ไป
ต้นน่ะมะพร้าวหอมถ้าแม่ปลูกต้นนะพี่น้องได้กินสองสามแซงแล้วได้
เอามา
โอ้ยอันน่ะกล้วยแม่เฒ่าเฮือนไก่พี่น้องป๊าดติกล้วยง่าว เด้ออันนี้คือเฮือนของเฮาแล้วก็เล้าของเฮาพี่น้องเอ้ย ดำ
เปิดเฉย
ดำ ทางหน้าเล้ามึงไปเบิ่งอยู่บ่จะว่าประตูกลางป่างเหลือแต่แต่แป้นเห็นเล้าบ่จัก
ยาว
เขาบ่แม่นเขาเอาไปเบิดแล้วติ
ถ้าพ่อได้สองพ่อแต่มา
แถบแถมปิ่นใส่หนทางอีกอันเล้าก็ได้
เอาไปก็เอาไปแล้วถ้าเขาบอกอีต้นคนบ่มีลูกมีผัวเนาะพี่น้อง
หัวเขาไม่ได้ซ้อนะกูบ่ได้ให้สิแตกนะบ่ได้เขาหลักไปเบิด <laughs> พี่น้องก็สิปล่อยกูแล้วอ้าวจะคือว่านั่นน่ะเจ๊แสดงจะคือสิใจดำแท้จ้ะ
เฮาก็สิทำบุญกองใหญ่ๆโลดพี่น้องเอ้ย
มึงบ่มีข้าวแล้วมึงสิเอาเงินไสมาทำบุญ
อ้าวก็ทำบุญตัวเขาเอาไปให้แล้ว
อย่าน้ำบ่
โอ้ยท่านไปลุยโลด
อืมว่ากับบาปโจรเนาะกูก็ได้ ไปแสงโจรแหละ มาหลักของไม่ห่างไม่หมายมันก็โจนกระจอกเท่านั้นนะเฮ้ย
อืม มาคงมาหาหมาเจอคนบ่มีลูกมีผัว
<coughs> ลงแน่เอออุ้ยปล่อยพันหายอันนี้ก็ได้อ่ะ
ว้ายอยู่น้ำคนแลอุ่นคือยังนี่แต่ว่าบ่แม่นสิห้องคือยัง
อืมน่ะน่ะน่ะสิหายแล้วน่ะ
โอ้ย ดึกๆก็หานะก็หาผ้าหาแพร่มา
ฮู้จะแม่นรถล่างลายพี่น้องเอ้ยเป็นวื่นวื่นจักเสียงหยังเสียงหยาพี่น้องเอ้ยสนั่นหวั่นไหว
หาผ้าหาแพร่มันหัวก่อนไม่ไหวแล้วแนวนี้
กูสั่งมึงเด้โอ้โหยตัวแม่แพงพี่น้องเอ้ยหมาแมวน่ะแพงหากเวลามันอันนั้นน่ะกะ
อันนี้ได้ตัวเถิกบ่
อืม
ได้ได้ตัวเถิกเอามาสามตัวสองตัว
อืม อืม
อีเอิญตัวหนึ่ง
อืมไปพี่น้องลงเดี๋ยวเจดำสิไปธุระจักหน่อยจังสิมากวาดเฮือนนะจ๊ะพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะท่านผู้ชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคำติชมขอบคุณทุกๆคำอวยพร <coughs> บ่ดำเอ้ยดำคือบ่ให้เขามาเมียนทรายนี่นะฮะ
โอ้ยจะค่อยจะเป็นเขาคันบ่ฮู้นี่
มีแต่แมวมาขี่ใส่เม้นเด้เม้นถ้าขี่แมวขี่หมา
มันบ่มีเขาละบาดมีแต่หูนี่
อืมมีแต่หูกับหูจัดการโลดสบายดีเด้อสบายดีเด้อป้าลุง